เพราะนี่ไม่ใช่เหรอ
วังสลาลม บรรยากาศแบบว่ารถเยอะมาก แล้วก็ฝั่งตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นท้องสนามหลวงนะคะเนี่ยค่ะ ท้องสนามหลวงนะคะ ตรงนี้ วันนี้เราก็จะมาศาลหลักเมืองนะคะ อ๋อ แบบว่าแดดร้อนมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นะคะ ท้องสนามหลวงนะคะ แล้วก็มีต้นมะขามในตำนานนะคะ หลายๆปีด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวัดพระแก้วนะคะเนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นท้องสนามหลวงนะคะ ในบรรยากาศแบบว่าดีมาก <laughs> ไม่ดีหรอกค่ะบรรยากาศบรรยากาศแบบว่าร้อนมากเลยนะคะเราก็จะไปศาลหลักเมืองนะคะนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำบุญนะคะ อยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะคะนะคะเราก็มาบ่อยนะคะ มาทำบุญมาทำอะไร นี่เข้าตรงนี้เลย
ได้อยู่นะ
ดอกมงดอกไม้เราก็ไปบูชาข้างในใช่ไหม
ได้อยู่นะ
เนี่ยค่ะ บรรยากาศได้สวย เนี่ยค่ะ เป็นศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ไม่มีพี่ทหารนะ แล้วก็คนไม่ค่อยมีเนาะวันเนี้ย
วันธรรมดา
ต้องเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
วันนั้นนะเขาฝัง
ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะตรงศาลานะคะ ตรงที่กล่าวคำบูชาสักการะ องค์พระหลักเมืองนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านหลังข้างในไปอีกตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเสาหลักเมืองนะคะ เดี๋ยวยังไงทัดดาวก็จะพานะคะ ไปรีวิวให้ดูนะคะ ทุกครั้งที่มานะคะ ก็จะมารีวิวนะคะกราบไหว้ทำบุญแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ส่วนของตรงนั้นนะคะ ก็จะกำลังสร้างปรับปรุงใหม่นะคะนะคะ ตอนที่เรามายังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ เราก็มีโอกาสได้เข้าไปนะคะ แต่ว่า มาประมาณช่วงสาม สามสี่ครั้งคืนหลังนะคะเขาก็ปรับปรุงนะคะ ใครที่จะไหว้ตรงนั้นนะคะ ก็ต้องรอนะคะ แล้วก็ยืนไหว้นะคะ ขอพรอยู่ทางด้านนอกนะคะ นะคะ